วัดนี้บูชาดาบ
ครับ
แล้วเขาใช้อะไรบูชา
ปลาไหลบูชาที่นี่ด้วย
ทำไมก็ต้องเอาปลาไหลมาบูชาเพราะอะไร
เพราะมี ปลาไหลมันของ แบบ
ไม่รู้ก็บอกไม่รู้ได้ไม่เป็นไร
ครับไม่ทราบเหมือนกัน
นั่นแหละแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ไปถามคนอื่นไง
ครับ
ดีไหมปลาไหลที่จะเอามาบูชาที่วัดนี้นี่มาได้ทุกร้านเลยป่ะ
ร้านนั้นร้านเพียงแค่ผู้เดียว
ทำไมอ่ะทำไมเขาต้องเลือกร้านนี้เพราะอะไร
เดี๋ยวผมไปถามเจ้าของร้าน
มันต้องอย่างนี้
ครับ
เนื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะอุ้มน้ำซอสเข้าไปแล้วแต่ว่าหนังเนี่ยผมว่าน่าจะกรอบๆเกรียมๆหน่อยน่ากินนี่ต้องพูดว่าอะไรวะ
โอ้ยโซ
โอ้ยซอ น่าแดกเอาละหั่นเลยโอ้โหกินเลยเหรออุ้ยร้อนนะเนี่ยอุ้ยคุณส่งมาได้ โอ้ย
あ、いただきます。
อร่อยวะโอ้
いただきます。
โหจิโอ้อร่อยมาก
อร่อยมากครับ
อร่อยมาก วันนี้3 องศานะครับโอพาเรามาเที่ยวที่ไหนกันฮะ
วัดอัสตาจิงกูครับ
เป็นวัดอะไร
วัดบูชาชินโตครับศาสนาชินโต
โอ้นี่วัดเก่าวัดแก่เหรอ
มีมา 1,900 กว่าปีครับผม
วัดนี้ 1,900 กว่าปีเหรอ
ครับผม
อยู่ที่นาโงย่าแห่งนี้
ครับ
ทำไมต้องพามาเที่ยววัดนี้เพราะอะไรฮะ
เพราะวัดนี้เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์บูชาดาบนะครับมันในความเชื่อถือของชาวญี่ปุ่น
บูชา โอ้ข้างหลังนี่ก็เป็นซุ้มประตูใหญ่มากเป็นประตูไม้เนี่ยแล้วก็ข้างในนี่ต้นไม้แน่นๆเลยอ่ะเป็นวัดที่บูชาดาบ
ใช่ครับ
สมัยก่อนก็คือมีซามูไรมีโชกุน
เก่ากว่านั้นเลยครับ
เก่ากว่านั้นเลยยิ่ง
เก่ากว่านั้น
ตั้งแต่เริ่มยังไม่รวมประเทศญี่ปุ่นเลยมั้งเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะสมัยก่อนนี่ประเทศญี่ปุ่นนี่เขาไม่ได้ถ้ายังไม่ได้รวมประเทศเนี่ยเขาจะปกครองด้วยโชกุนแต่ละเมืองแต่ละเมือง
ครับ
ใช่ไหมครับก็จะเห็นว่าแต่ละเมืองที่เราไปเนี่ยก็จะมีปราสาทโชกุนทุกเมืองเลย
ครับ ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมียุคหนึ่งที่ก็จะมีโชกุนที่เขารวมประเทศได้
ครับ
วัดนี้บูชาดาบ
ครับ
แล้วเขาใช้อะไรบูชา
ปลาไหลบูชาที่นี่ด้วย
ปลาไหลบูชาที่นี่ด้วยคืออะไร
ครับ เอามาให้ถวายพระเจ้าที่นี่
ทำไมเขาต้องเอาปลาไหลมาบูชาเพราะอะไร
เพราะมี ปลาไหลมันของ แบบ
ไม่รู้ก็บอกไม่รู้ได้ไม่เป็นไร
ครับไม่ทราบเหมือนกัน
นั่นแหละแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ไปถามคนอื่นไง
ครับ
ดีไหม
ดีครับ
ไม่ต้องฝืนไม่ต้องฝืนนะแต่ถามว่า
ครับ
ปลาไหลที่จะเอามาบูชาที่วัดนี้นี่มาได้ทุกร้านเลยป่ะ
ไม่
ฮะ
ร้านนั้นร้านเพียงแค่ผู้เดียว
เป็นร้านเดียวเท่านั้นที่จะเอามาที่จะทำปลาไหลมาบูชาได้ที่นี่
ครับในนาโกย่านะครับร้านที่เดียว
เหรอ ทำไมอ่ะทำไมเขาต้องเลือกร้านนี้เพราะอะไร
เดี๋ยวผมไปถามเจ้าของร้าน
มันต้องอย่างนี้
ครับ
ดีมากดีมาก
ครับ
ไม่รู้ไม่ต้องเฝือ
ครับ
เดี๋ยวไปถามเอาเราไม่รู้ทุกเรื่อง
ครับไม่รู้เรื่องเนี้ยครับ
ดีดีดี แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปเที่ยววัดก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปที่ร้าน
ใช่ครับ
ที่เขาจะเอาปลาไหลมาบูชาที่วัด
ครับ
แล้วเขาทำมาเป็นพันปีเหมือนกันเหรอร้านอ่ะ
ไม่น่าจะพันปีฮะแต่เขาแบบ
รู้หรือไม่รู้
ไม่รู้
บอกไม่รู้ดีกว่า
ครับ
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 โอเค <laughs> ไป อันนี้ก็ทำอะไรกันอ่ะ
ล้างมือล้างปากครับ
ทำยังไงทำยังไง
ตักมานะฮะ
ก่อนที่จะเข้าไปบูชาอะไรเงี้ยนะ
ก่อนที่จะไปขอพรพระเจ้าต้องให้ล้างให้ ปากอะไรอย่างนี้
ล้างข้างไหนก่อนข้างซ้าย
ข้างซ้าย ข้างขวา ก็ข้างขวา
ซ้าย ข้างขวาแล้วก็ลูบปาก
รูปปาก
เพื่ออะไรครับ
ก่อนขอพรขออะไรแล้วจะได้แบบว่า
อ๋อชำระล้างความสะอาดก่อน
ชำระ ใช่ใช่ครับแล้วก็ล้าง
อ๋อล้างไม้ล้าง
ล้างไม้แล้วก็
อ๋อต้องทำอย่างนี้โอเค น้ำเย็นเจี๊ยบเลย <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะโอ
สมาคมสาเกญี่ปุ่นตอนทำพิธีเขาบูชาเหล้าด้วยนะฮะ
อ๋อเหล้าด้วยเป็นเหล้าสาเก
ครับ สาเกครับ
พระกินเหล้าได้ด้วยเหรอที่นี่
บูชากับพระเจ้าครับ
อ๋อพระเจ้าไม่ใช่พระนะ
ครับ
อ๋อเขาใช้สาเกด้วยแล้วก็ใช้ปลาไหลด้วย
ครับ
โอ้แล้วต้นไม้ต้นนั้นทำไมใหญ่จังเลย
มีมาหลายปีครับเดี๋ยวต้องผมขออ่านดูก่อน
อ๋อขออ่านก่อนนะไม่รู้
<laughs>
ดีไม่รู้ต้องอ่าน อ่านออกไหมเนี่ย
อ่านแล้วครับ มีพระดังๆเขามาปลูกพระที่แล้วคนนี้มีมาพันปีครับต้นนี้
ต้นนี้พันปี
พันปี
ต้นอะไรฮะ
ไม่รู้ครับ
เอ้า
แปลไม่ถูก
แล้วอ่านไม่ได้อะ
โอต้นโอคุสุครับ
โอคุสุ
ครับ
โอ้ต้นไม้พันปีเลยเหรอ
ครับ
อันนี้ข้างหลังเป็นอะไรครับ
บูชาดาบครับผม
อะไรบูชาดาบ
ครับข้างหลัง
เป็นศาลา
ศาลา
อ๋อแล้วก็เวลาปลาไหลเนี่ย
บูชาดาบ
เขาเอามาบูชาเนี่ยเทพเจ้าก็ต้องเอาเข้าไปในนี้เหรอแต่เราไม่สามารถเข้าได้ถูกไหม
ใช่ครับผม นอกจากทำพิธีเราก็มีโอกาสเข้าได้
อ๋อแต่ถ้าไม่ทำพิธีก็ไม่ได้ก็ให้อยู่ข้างนอกนี้ไหนพามาดูหน่อย
ครับผม ครับผม
ว่าเป็นยังไง ข้างหลังเนี่ยก็ ที่ผมเข้าไปเนี่ยคือเขาห้ามเราเข้าไปถ่ายนะครับ
ครับ
แต่ที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือมีดาบหนึ่งเล่ม ที่เขาวางเอาไว้
ครับ
แล้วก็เป็นเหมือนศาลาเข้าไปข้างในอีกอันนึง
ใช่ครับ
ก็เราเข้าไปเนี่ยเขาก็จะให้เราโค้งสองครั้ง ตบมือสองครั้ง
สองครั้ง
แล้วก็โค้งอีกสองครั้ง
ครั้งหนึ่ง
แล้วก็โยนเหรียญ
ครับโยนเหรียญครั้งแรกครับ
ครั้งแรกอ๋อเขาเรียกว่าเป็นการบูชาดาบ
ครับ บูชาชินโตชินโตครับไหว้ธรรมเนียมของชินโต
ทำไมต้องบูชา เพราะอะไรอ่ะ
ดาบนี่คือดาบศักดิ์สิทธิ์มาก ชาวญี่ปุ่นเชื่อมาว่าพระเจ้าอามาเตระโสก็มีพระเจ้าพระอาทิตย์นะฮะมีของศักดิ์สิทธิ์สามอย่าง หินหยกกระจก แล้วก็ดาบ
แล้วทำไมต้องเป็นดาบเล่มนี้ดาบเล่มนี้มีประวัติมีตำนานไหม
มีฮะ
มีด้วยเหรอ
ครับ
โอ้เดี๋ยวเราไปถามเจ้าของร้านปลาไหลดีกว่า
ได้ครับ
นะ
ใช่ครับมันยาวนะ
เราจะได้ไปดู ปลาไหลที่เขาเอามาบูชา
ครับ
เทพเจ้าด้วย
ครับผม
นะไป เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านปลาไหลบูชาเทพเจ้าแล้วอยู่ร้านอยู่ที่ไหนนะฮะ
ร้านอยู่ที่นาโกย่าครับศูนย์กลางของนาโกย่าเลยนิชิกิ
ชื่อร้าน
Futaba
แล้วก็ถามเขาว่าทำไมคนญี่ปุ่นถึงชอบกินปลาไหล
需要競争に。
ทำให้แข็งแรง
เป็นความเชื่อว่าให้แข็งแรงแล้วก็เขาบอกว่ามีตำนานว่าตอนหน้าร้อนพ่อค้าสมัยก่อนเนี่ยปลาไหลขายไม่ดีหรอก
แข็งแรง ครับ
แต่มีพ่อค้าสมัยเอโดะเนี่ยทำกุศโลบายขึ้นมาว่าอะไรที่เป็นอุเนี่ยคนญี่ปุ่นจะชอบ
ครับ ครับ ครับ
เขาก็เลยไปเอาว่าถ้าสร้างกระแสในตั้งแต่สมัยนั้นเลยว่าตอนหน้าร้อนคุณต้องกินอุนางิ
ครับครับ ครับ ครับ
อันนี้จริงหรือเปล่า
ถูกต้องครับ
แสดงว่าก็มีมาสมัยตั้งแต่เอโดะ
ครับ
ความเชื่อของคนญี่ปุ่นตั้งแต่นั้นมาก็เลยชอบกินปลาไหล
ครับ
แล้วปลาไหลของที่นี่นี่เป็นปลาไหลน้ำจืดหรือน้ำทะเล
淡水です。
ปลาไหลน้ำจืดหมดใหญ่
มันต่างกันตรงไหนอะน้ำจืดกับน้ำเค็ม
もともとは一緒です。
มันก็สายพันธุ์เดียวกันนะครับที่จริงไปทะเลแล้วก็ออกไข่
で、また川に帰る。
แล้วก็กลับไปน้ำจืด
で、
แต่ที่ผมเห็นมาเนี่ยปลาไหลน้ำจืดจะตัวใหญ่กว่าปลาไหลน้ำทะเลนะ
一緒です。
เหมือนกันครับ
เหมือนกันอยู่ที่ตัว
ครับ
และเขาเองเนี่ยเขาไปเรียนรู้วิธีการทำปลาไหลมาที่ไหนอะ
自然と。
เขาทำตั้งแต่หนุ่มๆเลยไม่รู้ชำนาญนะครับผมนี่
โอ้แล้วทำไมเขาถึงได้รับเลือกให้ไป บูชาที่วัดที่เราไปเมื่อเช้าเนี่ย
คือไปตอนแรกนะครับไม่มีใครบูชาปลาไหลเลยมีใครบูชาได้ไหมคนนี้เขาก็ยกมือผมบูชาให้ก็ได้
อืม
แล้วก็เหมือนคล้ายๆเจ้าว่าเราเห็นหุ้ยปลาไหลนี่ดีมากเลย
อืม
ไม่เคยเห็นอย่างนี้เลย
อืม
เลยไปบูชาแล้วตั้งแต่มาเขาก็บูชาทุกปี
ก็คือจะต้องเป็นร้านนี้ร้านเดียวเท่านั้นหรือเปล่า
でも
โอ้
ที่เดียว
ถ้าคนทั่วไปมากินเนี่ยก็จะเป็นเมนูที่แบบไปบูชาเลยหรือเปล่า
そうです。
ใช่ครับ
โอ้แล้ววันนี้ผมจะได้กินเมนูอะไรครับ
เขาบอกว่าเขาจะทำฮิซึมาบุชิอาหารโด่งดังของนาโกย่านะครับเอาปลาไหลไปสับใส่ในหม้อข้าวคนคนคนแล้วก็ใส่น้ำซุป
อ๋อกินแบบ3อย่าง
สาม ถูกครับ
กินแบบคำแรกก็คือไม่ต้องปรุงอะไร
ครับ
คำที่สองใส่วาซาบิคำที่สามก็ใส่น้ำซุป
ครับ ถูกครับ
ก็เป็นเซตใหญ่เลย
เซตใหญ่แล้วมีอีกอันนึงเขาบอกเมนูอันนี้สำหรับพี่คนเดียวปลาไหลใส่คาเวียร์ ซึ่งผมไม่เคยเห็นเลย
ใส่คาเวียร์ อ๋อ
ผมไม่เคยเห็น
แล้วราคาที่ร้านเนี่ยถ้าคนข้างนอกคนทั่วไปอย่างคนไทยมากินเนี่ยปลาไหลบูชาเทพเจ้าเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ
ฮิซึมาบุชิ 5,000 เยน
5,000 เยนก็ประมาณ 1,200 บาทเอง
ครับ
And the caviar.
แล้วคาเวียร์กับปลาไหลใส่ปลาไหลก็ 10,000 เยน
10,000 เยนโอ้โหก็ประมาณ
2,500
2,500แล้วอยากรู้อีกเรื่องหนึ่งครับไอ้เสื้อเขานี่คือเลือดปลาไหลป่ะครับเนี่ย
この服についてる
มันเต็มไปหมดเลยเนี่ย
あ、そうです、そうです、そうです。
ใช่ครับ
そうです、そうです。
เขาทำวันหนึ่งเยอะแค่ไหนอ่ะ
60 ตัว
โอ้แค่นั้นเหรอ
ต่อวัน
ต่อวันเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูในครัวหน่อยได้ไหม
すいません、調理場の方ちょっと見学したいので
そうそう。
โอเค
お願いします。
ไว้โอ้โหวันนี้ คือต้องบอกว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเข้าครัวไปในร้านอาหารของคนญี่ปุ่นที่ประเทศญี่ปุ่นนะเพราะในหลายๆร้านเนี่ยเราก็ไม่ได้รับอนุญาตในการเข้าไปแต่วันนี้ได้รับเกียรติมาก ไปตามมา
อ๋อ
คือถึงแม้ว่าจะเป็นปลาไหลที่แบบเอาไปบูชาเทพเจ้านะแต่เครื่องไม้เครื่องครัวเขานี่มันทันสมัยมากเลยนะ อันนี้คือหนึ่งตัวใช่ไหมครับต่อไม้เนี่ย
これ一匹なんですよね。
これ一匹、これ一匹。
ตัวหนึ่งครับหนึ่งตัว
นี่ส่วนหัวนี่ส่วนหาง
ใช่ ปิ้งย่างเขาบอกว่ามันจะมีเหนือกับใต้โตเกียวกับคันไซกับคันโตคือโตเกียวกับโอซาก้ามันจะแตกต่างกันนะ
東京、東京。
โอ
ฮะการปิ้ง
้ โตเกียวก็คือจะไป ย่างก่อน
Yeah, yeah, so, yeah.
แล้วก็ไปจุ่มซอสแล้วก็กลับมาย่างเหรอ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นอะไร
โอซาก้าคันไซ だと
โอซาก้า
Yeah, green only,
ย่างกริล
only.
อ๋
ย่างอย่างเดียว
อย่างอย่างเดียวอ๋อ
ย่างเดี๋ยวทาที่หลัง
แล้วทาทีหลังแล้วเขาใช้วิธีอะไร
関西です。
ครับทางภาคใต้คันไซครับ
Grill only.
คันไซโอ เค
No steam. 3枚皮がついてます、うなぎは。
มันปลาไหลมันมีหนังสามขั้นสาม
สามชั้น
สามชั้น
One, two, three.
หนึ่งสองสาม
อ๋อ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 
มีสามชั้น
โอ้เดี๋ยวนี้เขาใช้เตาสมัยใหม่แล้วนะเขาไม่ได้ใช้เตาถ่านแล้วใช่ไหม กลัว
炭火焼きじゃないってことですね。これ何ですか？
นี่เป็นอะไรอ่ะนี่เป็นอะไร
日本酒。
สาเกครับ
酒。
สาเกฮะแล้วถามเขาดิว่าบูชาปลาไหลอ่ะความเชื่อของเขาอ่ะมันคืออะไรอ่ะการบูชาปลาไหลกับเทพเจ้าเนี่ย
はい。
หลักๆขอให้ทุกท่านที่มาทานร้านของเขาปลอดภัยไม่มีอุบัติเหตุ
อ๋อก็คือเขาจะ
はい。
ไปอธิษฐานขอไว้
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออ๋อโอเคโอเค แล้วนอกจากปลาไหลที่ไปบูชาเทพเจ้าแล้วพระที่วัดนี่ก็ได้กินปลาไหลของเขาร้านเขาไหม
もしその奉納し終わった後やっぱ神主さんがいただいたりとかする。
そうです。全部そうです。
ใช่ครับใช่ครับ
全部そうです。
ที่ร้านเขามีแต่ปลาไหลอย่างเดียวเหรอ
します。
今これ、まあ、タコですけど、
ปลาหมึก
อ๋อมีด้วยมีด้วยนั่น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 เฮ้ย
いや、octopus、いや。
โอ้ย
นั่นยังหดอยู่เลยสดมาก ปลาไหลก็เริ่มจะสุกละเริ่มเป็นตัวแล้วฮะเริ่มเป็นตัวแล้วไอ้ที่พ่นๆไปนั่นเป็นเหล้าด้วยป่ะ
ใช่เหล้าครับสัก
โอ้ก็เป็นสาเกเหมือนกันโอ้ก็ใส่สาเกเยอะมากเลยนะใส่สาเกเพื่ออะไรเพื่อให้มันดับคาวใช่ไหม
この酒は何の
こう、臭みを消すというか、
อ๋อดับกลิ่นแล้วก็ทำให้เนื้อมันจะได้หอมด้วย
少し。
เนื้อหอมของเขานี่เป็นปลาไหลที่เลี้ยงหรือว่าเป็นปลาไหลที่แบบธรรมชาติอะ
นุ่มด้วย ครับผม
これは養殖です。
อันนี้ปลาไหลเลี้ยงครับ
ปลาไหลเลี้ยงสมัยนี้เขาเลี้ยงได้แล้วแล้วปลาไหลธรรมชาตินี่หมดแล้วใช่ไหมหมด
ครับ น่าจะมีอยู่ครับแต่ปลาไหลธรรมชาติเนี่ยมันเหม็นคาวมันกลิ่นมันแรง
อ๋อแล้วอย่างนี้เลี้ยงนี่ตัวหนึ่งนี่นานแค่ไหนอะ
2年ぐらいです。2 年から3 年です。
นี่เนี่ยですか2 ปี3 ปี
โอ้ 2 ปี 3 ปีเลยเหรอตัวหนึ่ง
いや、
โอ้ ทอดหนังมันอะไรที่มันดูแล้วมันไม่สวยเนี่ยเขาก็จะ
ใช่ครับ
เก็บงานเก็บงานเก็บงานเขาเรียกเก็บงานอันนี้ก็ไม่ได้ปรุงอะไรเลยก็คือปลาไหลสดๆแล้วก็ใส่หลัดสาเกเท่านั้น
ยังไม่ได้ใส่ครับยังไม่ได้ปรุง
ไม่ได้ใส่อะไรเลยเพราะว่าเดี๋ยวน้ำซอสนี่ก็ใส่ไปตอนที่ไปเสิร์ฟ
ใช่ครับ
ที่เขามีความเชื่อว่ากินหน้าหนาวแล้วมันอุ่นเนี่ยไม่ได้เพราะปลาไหลหรอกเพราะสาเก
僕はうなぎを食べると体が温まるって聞いたんです
うん。
ใช่ไหม
けど、だけど、うなぎじゃなくて実はこの酒の量だったりして、
<laughs>
หนังมันมีสามส่วนสามชั้นแล้วซึ่งต้องปิ้งให้ละเอียดนะครับหนังมันหนาปลาไหลนี่อันเนี้ยสีเนี่ยประมาณกำลังดีเลยครับพี่
สามชั้น อืม
ベスト。
ก็เรียกว่าสี caramelization ก็คือ
สีค่ะ ครับ
น้ำตาลที่อยู่ในเนื้อสัตว์เนี่ยมันก็หลั่งสารออกมาเนี่ยมันก็ทำให้ดูน่ากินและกลิ่นหอม
キャラメル色になってすごく美味しそうですね。
ย่างนี่ก็ไม่ได้แบบว่าย่างง่ายนะก็เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนว่าเขาต้องสังเกตตัวสีผิว
あ
ของหนังสีผิวของเนื้อแล้วก็ต้องกลับไปกลับมานะครับไม่ได้แบบว่าคือต้องสนใจมันน่ะ
ベスト。OK。
โอเคเอาตอนนี้นะได้แล้วครั้บ
นี่ดีสุดละโอ ชิมแล้ว
นี่ออกจากเตามาเขาก็มาคลุกซอสเลยราดซอสคืออย่าเรียกว่าราดเลยเรียกว่าจุ่มมันลงไปเลยดีกว่า
<laughs>
นะก็คือให้มันดูดซึมน้ำซอสเข้าไปในเนื้อของปลาไหลแหละแล้วเขาก็มาปิ้งอีกทีนึงอันนี้ก็น่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายละก่อนที่จะขึ้นการที่เอาเนื้อลงไปให้มันชุ่มฉ่ำกับน้ำซอสเนี่ยแล้วขึ้นมาปิ้งทีมันจะหดตัวเข้าไปอยู่ข้างในมันก็จะน้ำซอสมันก็จะอุ้ม
ลองชิม
少し甘いです。
นะ
ดูครับชิมดูครับน้ำซอส
อ้าวเขาบอกพูดมากไปแดกเถอะ
ไม่ <laughs> ไม่ก็บอกจริงๆครับ
เขาพูดใช่ไหม
うん。
ไม่เค็มเลย
อร่อยไหมครับ
ไม่เค็ม ไม่เค็ม
全然なんか塩味がなくて美味しいですと、
อร่อยมาก อร่อยมากโอ้โหเฮ้ยยังไม่เสร็จนะฮะอันนี้ก็เป็นวิธีการที่ครั้งที่สองละที่เขาเอาไปชุบน้ำแล้วกันน้ำซอส
これ夏だと、
ถ้าหน้าร้อนปิ้ง4 ครั้ง5 ครั้ง
โอ้4 ครั้ง 5 ครั้ง
冬は3回から4回ぐらい。
หน้าหนาวนี่3 ครั้งถึง4 ครั้ง
油の乗り方でタレの
อ๋อ
เพราะ
回数が変わる。
มันน้ำไขมันของปลาไหลมันจำนวนเยอะขนาดครับ
ไม่เท่ากันอ๋อคือเท่าที่เห็นเนี่ยก็คือเนื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะอุ้มน้ำซอสเข้าไปแล้วน้ำซอสโชยุกับที่ส่วนผสมเขานี่แหละแต่ว่าหนังเนี่ยผมว่าน่าจะกรอบๆเกรียมๆหน่อยน่ากินนี่ต้องพูดว่าอะไรวะ
โอ้ยโซ
โอ้ยซอ น่าแดกเอาอีกแล้ว
นี่สุดขั้นตอนสุดท้ายครับ
สุดท้ายแล้วครั้งที่สี่เอาแล้วครับเขาก็ค่อยๆเอาออกจากไม้เสียบ
ไม่เสีย
คือเขาดึงเนี่ยเขาไม่ให้เนื้อมันหลุดเลยนะ เอาละหั่นเลยโอ้ โหกินเลยเหรออุ้ยร้อนนะเนี่ยอุ้ยกูเพิ่งส่งมาได้ โอ้ย
あ、いただきます。
อร่อยว่ะโอ้
いただきます。
ええ。
โอ้จิโอ้อร่อยมาก
อร่อยมากครับ
อร่อยมาก คือหนังกรอบ เนื้อนุ่มฉ่ำไปด้วยซอส อันนี้อร่อย
これ秋田です。
ปลาไหลอร่อยมากอ่ะ
เขาอากิตะ めちゃくちゃ美味しい。
โอ้โหปลาไหลข้าวปลาไหลปกติผมไม่ค่อยได้ชอบนะคือจะพูดตรงๆอ่ะถ้าให้สั่งกินเองไม่สั่งนอกจากภรรยาผมเนี่ยเขาจะชอบกิน
これは海苔です。
นี่ดูมีดคมมากโอ้โห
โอ
ดูเขาสับดิละเอียดเลยอ่ะคือไม่ได้ละเอียดหรอกเป็นเส้นปกติที่ผมเห็นเนี่ยทั่วไปเนี่ยเขาจะสับป้องใหญ่ๆหน่อยเขาจะหั่นป้องใหญ่ๆแต่นี่เขาแบบเป็นเส้นเลยอ่ะคือจะบอกว่าเมื่อกี้ยังติดใจอยู่เลยนะคืออร่อยมากอ่ะนี่คือครึ่งตัว
้
ใส่ซอสเข้าไปอีกมีสาหร่ายข้างล่างว้าวมันไม่ใช่ถ้วยข้าวธรรมดานะนี่เขากินได้แบบเยอะกินได้3รูปแบบอ่ะ นี่ดูความมีดคมอ่ะ โอ้ตายแล้ว โอ้โห โอ้ยเฮ้ย คือมันไม่ได้จบแค่นี้นะมันคือหนึ่งตัวไปเราไปที่โต๊ะกันดีกว่าโหน่ากินมากเลยฮะเมื่อกี้ชิมไปอร่อยมาก
はいはい、ありがとうございます。テーブルでお待ちしてます。
สุดยอด
社長、ありがとうございます。
どうぞ。
เอาละครับเราก็ได้ฮิสมะบุชิ
ひつまぶし。
ก็คือปลาไหลหนึ่งไห
ปลาไหลหนึ่งไหฮะ
เขาเรียกอะไรเป็นอะไรภาษาญี่ปุ่น
ひつ
แปลว่า
ไหใส่เนี่ย
หม้
หม้อ
อเป็นหม้อ
หนึ่งหม้อ
นะวิธีกินก็โอ้มาอีกแล้วอะไรมาอ๋อชุดนี้เป็นคาเวียร์ นี่
開けていただいて。
อันนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยพริกไทยอันเนี้ยเขา บอกเข้ากันนี้มากอร่อย
うん。
เข้าไปนี้
ครับ
โอเค
これ飛騨山椒といって今取れないんです。
ที่อื่นไม่ค่อยมีนะหายากมาก
โอเค
香りがすごい。
กลิ่นหอมมาก
ให้ thank you เรามาลองฮิสมาบุชิก่อน
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นวิธีกินแบบ3อย่าง
ถูกต้องครับ
อ่ะโอบอกหน่อยเดี๋ยวคุณต้อยทำตาม อัน
นะ
เปิดนะครับ
นี้เซียนปลาไหลเซียนปลาไหล
อื ไม่
อ้าวนะอันนี้คือเซตนี้ 5,000 เยน
ครับ
ก็ 1,000 ประมาณ 1,300 บาทอ่ะคือชุดนี้อ่ะเอาเลยครับคำแรกต้องยังไง
คนก่อน
คนก่อน
อ๋อ
คนก่อน
เอาตัวโห
ใส่ถ้วย เรากินด้วยกันเพราะว่าหนึ่งคนก็น่าจะจุกอ่ะ อันนี้ผมกินกันสองคน อย่างนี้ยังไงต่อครับใส่พริกไทย
นิดหน่อย
พริกไทยไทยที่เขาบอกว่ากลิ่นหอมๆนะ
อืม โอ้โหใส่หมดเลยเหรอ
ทำไมกลิ่นแปลกจังเลยอ่ะมันไม่ใช่พริกไทยนี่ เป็นผงที่ไว้โรยโดยเฉพาะอ่ะผมว่านะ อ้าว
ทาน
ใช่
ตกใจอะไร แดก จะได้กินไหมวันนี้ เป็นไงคะ
จะไม่มีการพูดคุยอะไรกันหน่อยเหรอ
เป็นยังไงเป็นยังไง
ขอลองก่อน
อ้าว เป็นตั้งหลายคำนะขอลองก่อน เฮ้ย ลองไม่ใช่เหรอ ตวัดใหญ่เลย อ้าวคำที่สอง
คำที่สองแนะนำใส่วาซาบินิดหน่อย
อ้าวมาตักมา นี่คำที่สองนี่ได้สาหร่ายแล้วใส่วาซาบินิดนึง เห็นไหมคะ
นิดนึงค่ะ
นิดนึง
อันนั้นมันออกแผดๆลิ้นเนี่ย
อันนี้ครับมันก็เลย
ไม่น่าใส่เลย
โอ้ย <laughs> คำที่สอง อ้าวต่อไป คำที่สามถ้วยที่สาม
ใส่วาซาบิใส่ต้นหอมแล้วก็ราดน้ำซุป
โอเคแล้วก็ผักดองด้วย
ครับไม่ฮะต้นหอมสดต้น
ไว้กินแก้ม ฮะ
อร่อยครับ
ไม่รอแขกเลย
<laughs> รอแล้วทัดแล้ว รอทำไม น้ำซุป นี่คือวิธี
เหี้ยดี ไอ้ปากโคตรดีอะ
อร่อย
ต้องเสียงอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ อันนี้ก็เกินไป
ทำไม
<laughs> เพราะว่าทรมานใครจะกินมันร้อนขนาดนั้น
เธอด้วยต้องดัง เธอ ต้องดังด้วย
สุดยอด
อะไร
อร่อยไหมอร่อย
น้ำซุปอร่อย
มาที่เจ้าปลาไหลกับคาเวียร์นะฮะ ชุดนี้นี่ 10,000 เยนก็ 2,500 บาท เดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะเข้ากันไหม เขาบอกว่าเป็นการทำแบบพิเศษ
มันเขา
ตัวคาเวียร์นี่มันจะเค็มๆหน่อยนะ
เลยไม่ใส่ซอสปลาไหลอะ ย่างขาว
ไม่งั้นมันจะเละเขาจะย่างขาวๆหน่อย เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ผมต้อยเอาก่อน
น้องโออะ เขาย่างปลาไหลกรอบมากเลยนะ คือหนังอะกรอบกรอบแบบกรอบเลยอะแล้วก็ข้างในอะมันนุ่มมันมีความฉ่ำอยู่ปกติถ้าย่างกรอบขนาดเนี้ยข้างในจะแห้ง
จะกระด้างหน่อย
ใช่ อันนี้เนื้อยังนุ่มอยู่
เป็นไงมั่งเข้ากับคาเวียร์ไหม โอ้โห เสียงกรอบ โอ้โห อันนี้กินหมูหันหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
ก็เข้ากันอยู่เนาะ
พอได้ แต่ผมชอบอันนี้มากกว่า
ใช่ เราก็ชอบอันนี้ถ้าเธอไม่ใส่อันนี้
มันแผดลิ้นไป แต่คนญี่ปุ่นเขาอาจจะชอบ
ครับ
ฉันไม่ชอบไง
ชอบไหม
ไม่ชอบ
โอ้โห มึงตอแหลอะ ตอแหลมากเลยอะ
น้องรักน้องรัก
คือไม่ชอบอันนี้ เพราะเขา
ไม่ฉุนไป
เมื่อกี้มึงเป็นคนนำใส่เลยนะ
ไทยเนี่ยเข้ากันนี้มากอร่อยมาก
เข้ากับอันนี้
อืม
ครับ เจ้าของร้านเขาบอกอันนี้หอมแล้วผมอยากลองดู
โอ้ล่อซะลิ้นแผดเลย เอา ปลาไหลเทพเจ้าบูชา
กินแล้วเราก็จะโชคดี
ไปแล้ว สวัสดีครับ นาโงย่า
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนดี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก